เหตุการณ์ช้างพลายตกมันใช้งาแทงหัวแล้วก็กระทืบซ้ำนะคะจนควานช้างนั้นเสียชีวิตก่อนที่จะพานักท่องเที่ยวจีน3พ่อแม่ลูกที่นั่งติดอยู่บนหลังเข้าป่าห่างจากจุดเกิดเหตุร่วมกิโลล่าสุดนักท่องเที่ยวทั้งหมดปลอดภัยแล้วค่ะ เกิดเหตุช้างตกมันงาช้างแทงและย่ำควานช้างเสียชีวิตโดยมีนักท่องเที่ยว3คนติดอยู่บนหลังช้างเหตุเกิดริมน้ำแม่วางใกล้กับปางช้างภูตะวันหมู่ 5 ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่เกิดเหตุพบศพนายสุรชัยแดน ภูมิภาคอายุ 24 ปี ชาวอำเภอแม่วางสภาพศพนั้นถูกงาช้างแทงเข้าที่ศีรษะก่อนจะเหยียบซ้ำจนกรามและคอหักเสียชีวิตจึงนำศพส่งไปไว้ที่โรงพยาบาลอำเภอแม่วางค่ะส่วนช้างที่ก่อเหตุทราบชื่อต่อมาภายหลังชื่อพลายสมใจอายุ 30 ปีหนีเตลิดโดยมีนักท่องเที่ยวชาวจีน 3 รายพ่อแม่ลูกติดอยู่บนหลังช้างนะคะไปอยู่ริมน้ำแม่วางห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะโดยสภาพตกมันทางปางช้างภูตะวันได้ให้ควานช้างที่เคยเลี้ยงพลายสมใจตั้งแต่เล็กทำการเกลี้ยกล่อมใช้เวลากว่าชั่วโมงพลายสมใจจึงลดความตึงเครียดลงและยอมให้ควานนั้นขึ้นไปนั่งบนคอช้างก่อนควบคุมช้างดังกล่าวมายังท่าเทียบช้างและนำนักท่องเที่ยวจีน3พ่อแม่ลูกนะคะ ลงมาจากช้างได้อย่างปลอดภัยส่วนเจ้าหน้าที่นั้นก็คาดการณ์กันว่าช้างพลายอาละวาดหลังเห็นควานช้างคู่อริที่เคยทำร้ายมาก่อนจึงวิ่งเข้าไปหาแต่ว่าควานคู่อรินั้นหนีทันขณะที่ควานใหม่ก็ตกลงจาก คอแล้วก็ได้รับเคราะห์แทนไปค่ะ